สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะปิดงานแถวที่9นะคะ ขึ้นโซ่2พันหัวเข็มมาเชื่อมกับจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ ทำให้มันโซ่ไปอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ต่อด้วยโซ่5ค่ะ พันหัวเข็มปักลง3หลัก นะคะ ขึ้นแถวที่10นะคะ ปิดงานแถวที่9เรียบร้อย ทีนี้เราก็ทำ กั้นด้วยโซ่2นะคะ3หลักกั้นด้วยโซ่2แล้วก็พันหัวเข็มปักลง3ครั้ง รวบนะคะ ตรงกลางแถวตรงกลางนะคะ ปัก3ครั้งรวบทีเดียว ล็อกไหมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ โซ่2พันหัวเข็มปักลง3ครั้ง3หลักนะคะ ปัก3หลัก ปักธรรมดา3หลักนะคะ ไม่ได้รวบพร้อมกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ โซ่5ค่ะ ข้ามโซ่3มาลงตรงโซ่5ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ พันหัวเข็ม ปักลง3หลักเหมือนเดิม กั้นด้วยโซ่2ต่อไปตรงกลางตรงนี้เราจะ พันหัวเข็มปักลง3ครั้งรวบพร้อมกันนะคะ รวบ แล้วก็ล็อกไหม กั้นด้วยโซ่2พันหัวเข็มปักลง3หลัก เราจะทำแถวที่10ทำจนถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ จะทำอย่างนี้ไปจนรอบถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ต่อด้วยโซ่5ปักลงตรงช่องโซ่5จะได้อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราจะปิดงานแถวที่10แล้วนะคะ โซ่2ค่ะ แล้วก็มาพันหัวเข็มมาเชื่อมตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ จะทำให้ ห่วงเลื่อนห่วงมาอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่5ค่ะ โซ่3และก็ เพิ่มเป็นโซ่อีก5เป็นโซ่เป็น8นะคะ โซ่3เป็นหลัก แล้วก็ปักลงตรง กลางของโซ่5ตรงนี้นะคะ 4ลงตรงกลางของโซ่5ค่ะ กันด้วยโซ่3ปักลงตรงนี้3หลัก กันด้วยโซ่3นะคะข้ามมาฝั่งนี้เลยนะคะ เราจะเก็บให้ ปลายมันเริ่มจะหุบเข้านะคะ ของลายจะเริ่มหุบเข้านะคะเสร็จแล้วก็โซ่3 4ลงตรงกลางของโซ่5นะคะแล้วกั้นด้วยโซ่3ข้ามมา4ตรงโซ่5ตรงนี้นะคะตรงกลางตรงนี้ค่ะ แถวนี้เป็นแถวที่11นะคะ พันหัวเข็มปักลง3หลักตรงนี้ เพื่อนๆถ้าดูไม่ทันกดย้อนนะคะ อาจจะทำเร็วหรือว่าไม่เข้าใจยังไงให้กดย้อนดูนะคะ กันด้วยโซ่3ค่ะแล้วก็ข้ามมา แถวนี้ค่ะโซ่3ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ปักหัวพันหัวเข็มปักลง3หลักเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบแถวนะคะแถวที่11ทำจนจบงานค่ะจะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะเราจะ ปิดงานแถวที่11นะคะโซ่3แล้วเราก็จะมา4ลงตรง โซ่3ตรงนี้นะคะ เชื่อมลงมาตรงนี้ค่ะ จะขึ้นจุดแถวที่12นะคะโซ่3แล้วก็พันหัวเข็มปักลงในหลักอีก1หลักนะคะเป็น2กั้นด้วยโซ่3ข้ามมาฝั่งนี้ ปักลง2หลักนะคะกั้นด้วยโซ่3แล้วก็ พันหัวเข็มปักลงตรงนี้3หลักค่ะ3หลักข้ามมาฝั่งนี้นะคะไม่มีโซ่กั้น จะเห็นว่าลายของเขาจะเริ่มหุบเข้าแล้วนะคะ จะทำให้ ยอดจะเริ่มหุบเข้าแล้ว3หลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่3พันหัวเข็มปักลงหลักนี้2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ กันด้วยโซ่3ข้ามมาลงหลักนี้2ครั้งในหลักเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ กันด้วยโซ่3ต่อไปมาลงพันหัวเข็มปักลง3หลัก เราก็จะทำอย่างนี้จนถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทำ3แถวนะคะ ถึงแถวที่12นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน แถวที่13ต่อไปนะคะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ